สวัสดีครับผู้ชายขายเหรียญนะครับคลิปนี้มีเหรียญย่อยๆนะครับมารีวิวแบ่งปันนักสะสมนะครับก็ ลองลองมาดูกันนะครับ เหรียญทุกรายการนะครับมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะครับใส่กล่องส่ง อี เอ็ม เอส เท่านั้นนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับรายการแรกนะครับ <coughs> เหรียญ ห้าบาทนะครับ อ่าโอเคนะครับเหรียญห้าบาท อ่าเรือหงส์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นี่นะครับมีห้าเหรียญนะครับ เรือหงส์ปีสามหนึ่งนะครับสภาพผ่านการใช้งานนะครับอันนี้เหรียญละสี่สิบบาทนะครับชุดนี้ห้าเหรียญก็ สี่ห้ายี่สิบนะครับชุดนี้สองร้อยบาทนะครับ ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่ง นะโอเคนะครับไปไปเร็วๆนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อทางไลน์นะครับเดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูนะครับรายการแรกนะครับห้าเรือหงส์ปีสามหนึ่งเหรียญละสี่สิบนะครับแล้วก็มีเหรียญ สิบบาทหมุนเวียน อ่ะอันนี้เหรียญสิบบาท ปีสี่สองนะครับ ปีสี่สองสภาพผ่านการใช้งานนะครับอันนี้แบ่งปันขายเหรียญละยี่สิบบาทนะครับ มีอยู่สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับ สิบบาทปีสี่สอง นี่นะครับสภาพผ่านการใช้งาน มีอยู่ยี่สิบสองเหรียญนะครับ แบ่งปันในราคาเหรียญละยี่สิบบาทนะครับ อ่าปีสี่สองมียี่สิบกว่าเหรียญนะครับเหรียญละ ยี่สิบบาทแล้วก็มีเหรียญสิบบาทปีสามสี่ นี่นะครับปีสามสี่ผมก็ขายอยู่เหรียญละยี่สิบนะครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่นะครับมีอยู่ประมาณสิบสี่เหรียญนะครับ ใครที่สนใจก็ทักไลน์ได้เลยนะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ มุมด้านล่างขวามือนะครับติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ ตอบ คอมเมนต์ใต้คลิปผมอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เน้นติดต่อทางไลน์นะครับอันนี้ปีสามสี่มีอยู่สิบกว่าเหรียญนะครับเหรียญละยี่สิบบาท แล้วก็มีเหรียญสิบปีสี่หนึ่งด้วยนะครับ ปีสี่หนึ่งสภาพผ่านการใช้งานรู้สึกว่าจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับมีหกเหรียญนะครับ ปีสี่หนึ่งแบ่งปันเหรียญละเจ็ดสิบบาทนะครับ ก็ราคาเดิมนะครับ <coughs> เหรียญละเจ็ดสิบบาท ดีสิบบาทปีสี่หนึ่งสภาพผ่านการใช้งานนะครับมีหกเหรียญ อ่าแล้วก็มีสิบปีสามหนึ่ง นะครับ อันนี้สิบปีสามหนึ่ง สภาพตีเป็นเก่าเก็บผ่านใช้น้อยละกันนะครับ อ่ะตีเป็นผ่านใช้น้อยละกันนะครับ สิบบาทปีสามหนึ่ง อ่ะนี่นะครับเหรียญนี้ราคา อ่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับมีหนึ่งเหรียญนะครับ สิบบาทปีสามหนึ่ง อ่าช่วงนี้ก็ราคา drop ลงมาค่อนข้างจะเยอะนะครับผมก็ผมก็ซื้อซื้อเก็บเรื่อยๆนะครับถ้าเกิด อ่าราคาไม่สูงเกินนะครับซื้อมาขายไปนะครับอันนี้ก็ซื้อมาเก็บนะครับซื้อมากึ่งโชว์กึ่งขายซื้อมาเก็บด้วย ถ้าเกิดว่า ใครสนใจก็แบ่งปันนะครับเหรียญนี้เป็นแพ็คแพ็คแพ็คฟ้านะครับ แพ็คฟ้าเหรียญนี้พันห้านะครับ อ่าก็เคยเคยเคยลงรีวิวไปแล้วนะครับ อ่าอันนี้แพ็คฟ้าสามหนึ่งอันนี้พันห้านะครับใครสนใจ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็วันนี้ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งเหรียญนะครับปีสามหนึ่ง นะอันนี้เหรียญนี้พัน สามร้อยห้าสิบนะครับ อ่าก็ซื้อซื้อมาเก็บไว้ด้วยนะครับขายไม่ออกก็เก็บนะครับช่วงนี้เพราะว่า อ่าถ้าได้มาราคาไม่แพงก็คือผมก็กะจะเก็บปีสามหนึ่งนะครับ อ่าใครที่สนใจเหรียญก็สามารถสอบถามได้นะครับมีเหรียญมารีวิวแบ่งปันนะครับช่วงนี้คลิปอาจจะ ลงน้อยสักหน่อยนะครับก็ แต่ก็ยังซื้อขายอยู่นะครับช่องทางการติดต่อทางไลน์นะครับผมก็พยายามตอบตอบไลน์เรื่อยๆนะครับ อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจก็ติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ